สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ก็เข้าสู่ช่องบ่าวถินถิ่นภูไทนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ พุทธศาสนิกชนทุกท่านจะได้ร่วมกันนะครับ ถวายเครื่องมือแพทย์เครื่องมือผ่าตัดนะครับแด่หลวงตาบุญชื่นหลวงตาบุญชื่นท่านจะได้มอบ ต่อให้โรงพยาบาลสกลนครนะครับ เพื่อใช้ในการผ่าตัดผู้ป่วยนะครับ เครื่องมือแพทย์นี่ก็ได้ รับมาจากพุทธศาสนิกชนนะครับที่ร่วมกันบริจาคนะครับทรัพย์สินเงินทองนะครับแด่หลวงตาบุญชื่นหลวงตาบุญชื่นก็มอบให้ทางโรงพยาบาลสกลนครนะครับ สั่งซื้อเข้ามานะครับ ครับก็ตอนแรกๆก็ทางโรงพยาบาลนี่ขอความเมตตาจาก ทางหลวงตาบุญชื่นนะครับ ว่าอยากได้เครื่องผ่าตัดนะครับที่ทันสมัยนะครับขึ้นมานะครับ เป็น ราคาเครื่องก็สามล้านห้านะครับ อันนี้ก็พอคุณแรมได้ยินข่าว คุณแรมก็เลยบอกว่าโอเคก็อยากจะร่วมทำบุญด้วยนะครับนะคุณแรมก็เลยบอกว่ามี กี่ไซส์กี่ขนาดกี่ราคาทางนี้ทางโรงพยาบาลก็บอกว่ามันมีสองรุ่นก็คือสามล้านห้ากับห้าล้าน
กราบลาองค์หลวงตาบุญชื่น
ในทางคุณแรมก็บอกว่าเอาตัวดีไปเลยหลวงแต่หลวงคุณแรม
เป็นลำดับต่อไปครับ กับขอ
คุณแรมก็บอกว่า
กับขอขอทางท่านนายกด้วยนะครับท่านนายกกราบลาหลวง
ถ้า ถ้าเกิดว่า ถ้าขาดเหลืออะไรที่เหลือคุณแรมท่านจะเป็นผู้ออกให้นะครับนะก็เป็นความโชคดีของทางจังหวัดสกลนครแล้วก็เออพี่น้องทางจังหวัดสกลนครแล้วก็พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงเนาะจังหวัดมุกดาหารนครพนมกาฬสินธุ์อ่าก็ อุดรนะครับที่อยู่ใกล้เคียงเขตสกลนครจะได้อานิสงส์บุญครั้งนี้นะครับได้ใช้เครื่อง ผ่าตัดเนี่ยพอเป็นเครื่องที่ทันสมัยนะใช้กล้องเจาะเข้าไป อยู่โรงพยาบาลประมาณสองวันก็ออกจากโรงพยาบาลได้นะครับ แผลจะหายเร็วนะครับวันนี้หลวงตาท่านก็ได้มารับ บิณฑบาตอยู่ที่โรงพยาบาล สกลนครนะครับแล้วก็ญาติธรรมก็มากันเยอะรวมกันใส่บาตรนะครับ แล้วก็มี เจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดนะครับมหาธรรมยุทธ์นะครับเป็นประธานสงฆ์ มารับบิณฑบาตที่ ศูนย์
สาธ
โรงพยาบาลสกลนครด้วยนะครับ
ุ
ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับหลายท่านที่มาร่วม ถวายแด่หลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะ
ก็เป็นงานเสร็จสิ้น เรียบร้อยดีงามทุกอย่างนะครับ
พูดถึงคุณแรมคุณแรมท่านก็
เดี๋ยวหลวงตาจะได้เข้าคารวะ
ร่วมทำบุญตลอดนะครับเนาะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
หลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่ก็
ทุกท่านอนุโมทนา
หลวงตาท่านก็
สาธุพร้อมกันนะครับ
ได้กราบ
สาธ
หลวงตาท่าน นำพวง
ุ
ดอกไม้นะครับ
เป็นความสวยงามนะครับ
มากราบ เจ้าคณะจังหวัดนะครับ ฝ่ายธรรมยุต
อาวุโสพันเตนะครับเป็นความสวยงามที่ให้หลวงตาได้
หลวงตาเป็นผู้ที่นอบน้อมนะครับต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
คารวะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ทุกทุกรูปนะครับหลวงตาท่านเป็นผู้ที่
นะครับ
มีจิตใจ
ตามพระธรรมวินัยนะครับอาวุโสพันเตนะครับ
กับ ช่วยเหลือ ทาง
สาธุ
ญาติโยมก็ แม้แต่พระ ในวัดแถวละแวกใกล้เคียงเนาะหลวงตาท่าน
นะครับก็จะมอบให้ทางโรงพยาบาลนครพนม
มีอะไรท่านก็จะ ให้ญาติโยมนำไปถวาย
แล้วก็ทำบุญครบรอบอายุวัฒนมงคลหลวงตาด้วย
ไปถวาย
นะครับเจ็ดสิบหกป
มอบให้แต่ละวัดที่อียู่ใกล้เคียงตลอด
นะครับเจ็ดสิบหกปี
นะ
วันที่เก้านะครับสา
คือหลวงตาไปบอกเป็นบุญแต่ละที่นะครับก็
ธุ
เพื่อที่อยากจะให้ญาติโยม
ทางสาวเล่าอยู่ใส่กันอยู่บนสวรรค์เด้อเลยบนสวรรค์ไปนิดนึงนะครับบอกไกลดอก
เรียนรู้จักทำบุญให้ทาน แบ่งปันสิ่ง
แต่มันนั้นฮอดท่าอุเทนบอกกัน
ที่ เรามี
บ้านสาวเล่านะครับ
ให้แก่คนอื่น
เลยบนสวรรค์ไปนะครับ
ตอนนี้ก็หลวงตาท่านก็
วันที่เก้าหลวงตาจะได้
เสร็จภารกิจ
ทำบุญครบรอบเจ็ดสิบหกปีอายุวัฒนมงคลหลวงตาด้วยนะครับก็ขอกราบเรียนเรียนเชิญทุกท่านนะ
เนาะเสร็จเสร็จจาก สองบิณฑบาตหลวงตาท่านก็ ได้เดินทางกลับ
พี่น้องทางโรงพยาบาลศรีสกลนครของเราก็มาร่วม
คือ
ถวายมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบหกปีนะครับส่วนพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรรังสีของเรา วันที่ยี่สิบแปดเมษายนเด้ออายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อนะครับที่วัดสุทธาวาสหรือเดือนไทยยังไม่แน่ต้องรอฟังท่าน แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะครับเดือนนี้สองสองทั้งสองรูปทั้งสององค์เลยพ่อแม่ครูบา
เออถ้า ถ้าใจน้ำตาเขาอายก็ไปเขาแถวต่อเลย
หลวงตาจะกลับแล้วนะ
สาธุ
ฮะ อ่ะเข้ามาเข้ามา ฮะ อ่าโอเคโอเค มาเทศบาลที่อะไรมาดิ อยู่แขกอ๋ออยู่แขกโอเค เออ
เอาเลยได้มาเลย ท่านี้ใครก็ยังไม่ได้เลยจะได้แต่ท่าหลวงตาสะพายบาตรดิโอ้ยอย่างยอดเยี่ยมเลยเลย
หาได้ยากเลยนะ ได้
เออเอา เอาสาธุสาธุสาธุ
คือคนเดียวอะหายไปเดียว
อ่าท่านรอง ท่านรอง ได้แล้วเหรอ เออ เอา มามาคุณนายนิ่มนะ
อ่า มาข้าวนำคุณคุณนะ
เออนั่งทำกันแหละนั่งทำกันเออคุณนายนิ่มนั่งฝั่งนู้น เอาเชิญเชิญครับ รักนั่งอะไรนั่งกันแหละเออต้องมีผู้ชายนั่งด้วยหนึ่งคน
ไม่เป็นไร
สาธุ เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ ครอบครัว อ่ามีชุดใหญ่
เออ
ถอยถอยตั้งภาพถอยถอยมาทางหลังนะครับ
โต๊ะอยู่ว่าดีใส่โต๊ะเนี่ย
ครับพร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม ไปภาพนะครับพร้อมนะครับหนึ่ง
สาธุเอาหันหน้า
สาวค่ะพี่บุญการแทน
สา ธุ ไปยังไง ลูกหลานเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยว
ชายขยับอีกนิดนึงพอพอ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระคุณพระเทพวัฒนาศรีนะครับ อายุวัฒนมงคลของท่านนั้นก็จะวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ส่วนหลวงตาบุญชื่น อัญญวุฒโธนะครับวันที่เก้า พฤษภา
พร้อมนะครับ ท่านพร้อมครับหนึ่ง ท่านพร้อม
เออ ครับสา
เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ประทับใจ อาวุโสภันเตท่าน หลวงตาบารมีมากมายแต่ทำตรงกลางที่หลวงพ่อ มีความนอบน้อมมีความเคารพ ใน อาวุโสภันเตในหลักพระธรรมวินัยนะครับ
ไม่หลาย ฟังหลายหลายเนาะ ไม่ ไม่สั้นนะ
ไปกับพ่อ มาเลยนะไปกันคืนนะ ใส่เกียร์มาบัตรเรา
บ่มีแล้ว
สาธุ
แค่พอเนื่อง มันครบปกครบเลยเจ้าคนเอาไปแล้วก็รู้จัก
อืม
น้องเลย
วิ่งเล่นกับเตชินค่ะ
ตามไปคนนึง
ค่ะ แห้งๆนะคะ
แค่วันนี้นะมัน
วันที่เก้าเด้อ
ครับอยู่บนบ่
คุณแล้วไปบ่ได้
บะ ครับผม
วันที่เก้าวันที่เก้า
สาธุกันอนุโมทนา
เอาไปที่ภูมิ
ส่งบ้านสาวเล้าเลย
ไปส่งบ้านสาวเล่า
เดี๋ยวไปสาวเล้าอาใจเย็น มามาฝั่งนี้ก็ได้เนาะหลวงตาได้ขึ้นอ่านั่งลง อ่ามาได้ครับเด้อ อ่า อนุโมทนาสาธุนะอ่านิมนต์ทานได้หลวงปู่ปู่ข้างหลัง ครับ ครับโอ้ครับ ครับ ปู่ปู่นิมนต์เดี๋ยวปู่เรื่องนี้ปู่นิมนต์ วันนั้นได้พ่อเดี๋ยว ก็สาธุ ขึ้นได้บ่ ไหวไหม แล้วปู่ รถเดี๋ยวเพิ่งขึ้นมา หน่อยนึงสักหน่อย ไม่ไกลกันได้ไหม อ๋อเดี๋ยวรถหลวงปู่เปลี่ยน นี่นี่มัน โอ้ ครับ ในรถ เรามาสารถตู้หลวงปู่เปลี่ยน นี่ก็เป็นผอ.โรงพยาบาลสกลนครได้เดินมาส่งตา ก็ขออนุโมทนาสาธุ ที่ได้ร่วม สละทรัพย์สินเงินทองนะครับ แด่หลวงตาบุญชื่นหลวงตาบุญชื่นท่านก็ได้นำ
เป็นท้องนาเป็นสำนักสงฆ์ครับ อ้ายเพิ่นถวายดิน
ใจนะครับเนาะมา
ดินนาให้ <laughs> จากไร่บ่ครับหลวงปู่
ซื้อเครื่อง ผ่าตัด
<laughs> เจ็บเป็นไร่เนี่ยแหละเนาะฮอดบ่ห้า
ส่งมอบให้โรงพยาบาล
บ่ถึงถึง
หกไร่
ศูนย์
บ่ฮอด
บ่บ่ถึงบ่ถึงไลฟ์
สกลนครนะครับ เพื่อใช้
<laughs>
ไม่น้อย
ในการรักษาผู้ป่วยนะครับใน
ฮะ
สามสี่จังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ
พยายามเลย
คุณแรมคิปเบอร์สันนะครับคุณแรมโซลัสคิปเบอร์สัน ครับที่ร่วม
ที่มัน
บริจาค
ปลูกขึ้นข้างหน้าป่ะ
เงินซื้อเครื่องผ่าตัด นี้มาเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทนะครับเนาะแล้วก็รถที่หลวงตาท่านใช้นี่ก็คุณแรมเป็นผู้ซื้อถวายนะครับเนาะ
เป็นไฟฟ้าวะ
รถตู้คันนี้นะครับเนาะ
ที่นี่ไหน
ขออนุโมทนาอีกครั้งนะครับขอให้คุณแรมมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ขอให้ญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ร่วมอนุโมทนาบุญมาทุกท่านนะครับได้บุญได้กุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเนาะเป็นบุญ
อืม โอเค ครับครับ
อย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้
เร็วมาหน้า
ทำบุญกับหลวงตาหลวงตาก็เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับหลวงตาท่านไม่ได้เอาไปสร้างศาลาสร้างรถที่ท่านอยู่นะครับหลวงตาท่านก็ อยู่แบบสมถะแบบนี้ครับกระท่อมเล็กๆของท่านที่ หลายท่านเคยเคยเข้าไปดูแล้วนะครับพักอยู่แค่นั้น
ระระวังเด้อระวัง
หลวงตาท่านเคยพูดอยู่ว่าสร้างไปก็แค่นั้น ไปได้แค่นั้น แต่หลวงตาท่านอยากให้แบบว่าให้เกิดประโยชน์ในชุมในในใน ตาท่านอยากให้แบบว่าส่วนรวม
ใน อันนี้
ส่วนรวมมากที่สุด
อันนี้รถคันนี้ก็เป็น
ให้เกิดประโยชน์
รถของคุณแรมนะครับที่ซื้อถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับ
วันนี้เป็นวันที่สิบหกด้วยนะครับ
คุณแรมโซ
เดือน
รัสคิปเบอร์สันนะครับที่ถวายหลวงตา
เมษายนสองพัน ห้าร้อยหก
ซื้อถวายหลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุ
สิบเจ็ด ขี่รถแล้วก็เดินทางกลับ
ครับ
ที่พักสงฆ์
อ่ะเข้าไปเลยเด้อผู้ใดไม่ได้เคาะเข้าไปเลยเด้อครับเด้อ
บ้านสายเล้า โพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
เอ่อใครยังไม่ได้รับพร อ่า
ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับนะ
ที่ร่วมทำบุญ กันวันนี้นะครับที่
อ่ะ
โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร
วันที่เก้าเจอกันเด้อครับผมหรือเจอก่อนวันที่เก้าบ่
ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ ทุกท่านครับ